ครับ ตอนนี้ก็ทีมงานสายบุญรถบรรทุกก็จะไปถวายทรายครับ อิฐหินปูนทรายบนศาลาครับ นี่ครับ ต้นผ้าป่า ก็อนุโมทนาบุญไปแล้วครับ เจ๊แอม ท็อปแท็บ เจ๊ติน ดินดวน ตูนิน ทีมงานตีเล็กสามัญ น้ำฝน เดี๋ยววุ้นเส้นมากันเยอะเลยครับ แล้วก็เจ๊เบล
เดี๋ยวฝนตกก่อน
ขบวนต้นผ้าป่าครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ
เอากันชน เอากันชนเกี่ยวเลย
ขอเชิญลูกหลานเด้อ
ไอ้พัดลม สาวมาเต็มเลยครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
อีหยังเกาะ เนี่ย อีหยังเกาะ นี่ก็ทำพิธีทางฝ่ายสงฆ์นะครับ ถวายอิฐหินปูนทราย อยู่ที่วัด วัดบ้านสามโค
เดี๋ยวจึงโกนเจ้าแล้วโมทุกเรียนเด้อ
ตำบลปราสาททอง อำเภอขวาวศรีนครินทร์ครับ
ไว้ก่อนก็ได้ กล่าวทอดถวายเสร็จเรียบร้อยก่อน
ศาลาสวยครับ
และท่านผู้ใหญ่ หรือให้เดี๋ยวให้คนทางนี้ก็ได้ ท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่มานี่ก่อน จุดมาทำที่จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โมทนา
มีบุญญาบารมีเกิดขึ้น เกิดทันในวรพุทธศาสนา ได้ฟังธรรม บรรลุธรรม ที่ข้าพเจ้าได้เกิดทัน ได้สม ณ โอกาสนี้ด้วยเทอญ สาธุ น้อมพนมมือ พร้อมทั้งจิตทั้งใจ พร้อมกันที่เราท่านทั้งหลายได้มีจิตเมตตา จิตอธิษฐาน จิตปรารถนา สร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ ถือว่าเป็นพลานิสงส์เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ที่เราท่านทั้งหลายได้ฝากไว้ในวรพุทธศาสนา สร้างถาวรวัตถุให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นอานิสงส์แก่เราท่านทั้งหลาย สมบูรณ์บริบูรณ์สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยกันทุกท่านเทอญ ทางชาวบ้านเจริญพร ถวาย วางเลย นี่ เอาละถวาย
ก็เสร็จพิธีในการถวายอิฐหินปูนทรายก็พับต้นผ้าป่าครับ
ลุกเลย ลุกเลยนะ สามสี่คนนะ เป็นตัวแทนถวายนะ ตามนี้เลย ขึ้นเลย เอาไงก็ว่า สาธุ อาจารย์ ซองและถวาย สาธุ ต่อไปเตรียมน้ำเนาะ เตรียมน้ำรับพร เอากันมาทางนี้เลย เตรียมถวายครับ ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ยะถา สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุโต พะละโต ธีโร วัณณโก ปะฏิภาณะโต สุขัสสะ ทัสสะ เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉติ อายุ วัณณะวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณะโต ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยัสสะ ยะโส ปะวัฑฒะติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี Bhavatu te bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
วันเสาร์ก็ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะมอบวัตถุมงคล เป็นเหรียญของพระเดชพระคุณหลวงปู่เฮง ประภาโส วัดด่านช่องจอม ซึ่งเมื่อคืนก็เกิดเหตุอัคคีภัย ไฟไหม้ตลาดช่องจอม แต่วัดหลวงปู่ยังอยู่นะ ไหม้แต่ตลาดช่องจอม แต่วัดด่านไม่ไหม้ เพราะฉะนั้นก็พระเดชพระคุณท่านจะมอบวัตถุมงคล ท่านใดที่อยู่ข้างล่าง น่าจะขึ้นมาไม่ทัน ก็แจกแต่ด้านบนนะ
ร้อนๆ ก็ สาธุ สาธุ ขออำนวยพร ขออำนวยชัย อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วสากลโลก วันนี้ลูกหลานมีจิตเจตนาดี ปรารถนาดี ฝากเปิดทางที่สอง เปิดโชคเปิดลาภในการดำเนินชีวิต สิ่งนั้นจงสำเร็จ สิ่งนั้นจงสมปรารถนา สิ่งนั้นจงสำเร็จประโยชน์ และอยู่เย็นเป็นสุขกับครอบครัว และท่านมีสิ่งใดต้องการมาโดยจิต ขอให้ทุกคนทุกท่านจงรวย รวย รวย เฮงตลอดกาลตลอดเวลา ทุกกาลทุกเมื่อด้วยเทอญ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Sammāsambuddhassa.